เอาละครับ ก็กลับมาอีกแล้วนะครับ กับช่วง ดี ไอ วาย ของผมเองนะ วันนี้นี่ก็จะมาพร้อมกับสิ่งที่ผมไม่ได้ ดี ไอ วาย <laughs> ก็คืออันนี้แหละ ไอตัว ESPlay นะครับ เผอิญมันมีการอัปเดตนิดนึงอ่ะจากคราวที่แล้วเนี่ยจริงๆอัปเดตมาก็ใส่อะคริลิก กระจกอะคริลิกนะครับ เป็นพลาสติก เอามาปิดตรงนี้ไม่ให้มันแตะจอ แอล ซี ดี โดยตรงเนาะ แล้วมีการ flash firmware ใหม่นะครับ เป็นตัว Retro-Go นะ ตัวนี้ซึ่งเพิ่งออกเมื่อตะกี้นี่เองนะ เป็นอัลฟาอยู่ มันก็มีความไม่สมบูรณ์หลายอย่างนะครับ แต่สิ่งที่เพิ่มมาเห็นได้ชัดเลยคือเมนูที่สวยงาม อย่างแรกเลยนี่ อย่างที่สองคือมันเพิ่มตัว Emulator ที่เล่นเข้ามาได้ จากเดิมนี่มันจะเล่นได้แบบไอ้ Nintendo อย่างเงี้ย อันนี้ก็ Game Boy Game Boy Color อันนี้อันเดิมนะ Master System อันเดิม ก็ Game Gear นี่ก็อันเดิม แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาคือ Genesis Genesis ก็คือ Mega Drive นั่นแหละนะ เปิดให้ดู แต่อันนี้ยังไม่สมบูรณ์นะฮะ เนื่องจากเสียงก็ตกนิดๆเนาะ แล้วปุ่มมันมีแค่ A กับ B ปุ่ม C ไม่มีเพราะว่าตัวเมนูเนี่ย ผมไปดูที่โค้ดมาละ มันย้าย config ไปอีกตัวหนึ่งเมนู แอล อาร์ สามปุ่มเนี่ยย้ายไป config ตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้ select กับ start ก็เขาก็ใช้ select เป็นตัวแทนของไอตัวเมนู แล้ว start ก็ยังเป็น start เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นปุ่มของ Mega Drive อ่ะมันใช้ สาม ปุ่มมันก็จะขาดไปปุ่มหนึ่ง <laughs> ก็จะได้แค่ A กับ B เอ่อปุ่ม C ก็จะไม่มีอันนี้ก็ได้แค่กระโดดกับเตะ ก็ใส่มาแบบขำๆก็แล้วกัน อันนี้ก็ออกอย่างเงี้ย ส่วนที่เพิ่มอีกอันนึงแล้วน่าสนใจคือ พี ซี Engine พี ซี Engine นี่ปุ่มครบ เพราะมันมีแค่หนึ่งกับสอง ไม่มี Start ด้วยนะ Start Select ไม่ต้องใช้ แล้วความเร็วค่อนข้างดี เออมีมี Start แต่ไม่มี Select ใช่ ความเร็วนี่ถือว่าดีมากๆเลย ที่ใส่มานี่คืออยากได้ พี ซี Engine นี่แหละ เกมก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจนะฮะ ของค่ายฮัตสันเสียส่วนใหญ่ พี ซี Engine เนี่ยเกมเกมดีนะเนี่ย แล้วความเร็วใช้ได้เลย speed คือเป็นเครื่องที่เอาไว้เล่นแบบอีมูเก่าๆอีมูที่ไม่ไม่ได้โหดเกินอ่ะ เออเครื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ดีนะ นี่พอมี Retro-Go แล้วดูดีขึ้นเยอะเลย ซึ่งไอ้ firmware bundle ของมันห่วยแตก <laughs> ใช้คำนี้เลย เออ แล้วที่สำคัญก็คือมันเล่น Doom ได้นะ ได้ทั้ง Doom หนึ่ง Doom สอง Doom Ultimate อ่ะ ลอง Doom สองกันแล้วกัน นี่ run Doom run Doom จากเดิมที่ไม่ run Doom อันนี้ run Doom speed ก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่ถ้ามันได้ แอล อาร์ ด้วยนี่มันจะแบบ perfect มากอะแต่ตอนนี้มันไม่ได้ มันก็เลยต้องกดอันเนี้ย ในการ drift drift ยิงไปก่อน นี่ speed ถือว่าดีเลยล่ะ ส่วนตัวนะ เล่นดูมาตั้งแต่เด็ก นี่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  ประมาณนี้ แล้วก็ตัว config ต่างๆ ก็ค่อนข้างดีนะฮะ เพราะว่ามันสามารถตั้งธีมได้ เห็นไหมมีธีมด้วย ปุ่มนี้ยัง ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ธีมมา มีกำหนด font size ได้ นี่สำหรับคนสายตาถั่วหน่อย นี่ เปลี่ยนฟอนต์ได้หลายแบบ ใช้แบบไหนก็ได้ที่คิดว่าตัวเองอ่านแล้วสบายตานะ จริงๆใส่ปกได้ด้วยนะ แต่ปกมันเสือกใช้รหัส hash นะครับ ตรงนี้ไอ้พวกปกตรงนี้มันจะใช้ ซี อาร์ ซี ไปลิงก์กับภาพปก ซึ่งที่ผมตั้งชื่อไว้ในตัว RetroPie ตัวอื่นเนี่ย มันจะเป็นชื่อตามในตัวนี้เลย ก็ต้องมานั่งเปลี่ยนชื่อให้กลายเป็นตัว ซี อาร์ ซี มัน เลยคิดว่ายังไม่ทำดีกว่า เสียเวลานะ ตัวนี้หลักๆที่ตอนนี้จะเอามาเล่นก็คือ ก็เอามาเล่นตัวระบบเดิมนั่นแหละนะ แต่ตอนนี้นี่คือเอามา test ระบบก่อน วิธีเปลี่ยนเฟิร์มแวร์ก็ไม่ได้ยากอะไรนะฮะ กดเมนูค้างไว้แล้วก็เปิดเครื่อง นี่ มันก็จะเข้าเข้าไปที่ ESPlay Micro นี่ ตัวนี้จะเป็นเฟิร์มแวร์หลักที่มันทำให้ตอนนี้นะ ไอ้ที่แถมมาก็จะเป็น Retro อี เอส พี สามสิบสอง กับ Retro Go ตัวนี้ไงที่ที่เอามาลองนะ ถ้าจะเปลี่ยนเฟิร์มแวร์กลับเป็นตัวเดิมก็เลือกตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนได้เลยอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างสะดวกนะ โฟลเดอร์ ชื่อโฟลเดอร์ข้างในของตัว Skeleton ของเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนกับ format ของ เอส ดี อ่ะ เออว่าเอาไฟล์อะไรไว้ตรงไหนอ่ะ เพิ่นคนทำ Retro Go นี้ค่อนข้างใจดีหน่อยเขา map ให้เลย ให้โฟลเดอร์มันตรงกับตัว Retro Emu ที่มากับตัวระบบ ก็เลยทำให้สามารถแฟลชข้ามไปข้ามมาได้ ถ้าอยากได้ Emu Emulator เพิ่มก็สามารถแฟลชให้เป็นตัวของ Retro Go ได้ หรือถ้าอยากจะใช้เฟิร์มแวร์เดิมอ่ะอาจจะอยากณตอนนี้นะ อาจจะอยากใช้ปุ่มเมนูกับปุ่ม select start เหมือนเดิม แอล อาร์ เหมือนเดิมกับที่ฟัง เอ็ม พี สาม ก็สามารถแฟลชกลับไปเป็นตัวเดิมได้ทันทีเลย ซึ่งก็สะดวกดีฮะ เท่าที่ลองลองดูเพราะว่าไฟล์เกมพวกนี้มันมีขนาดเล็กมากนะครับ แต่จริงๆไอ้ตัวนี้มันเล่นได้ถึง เอส เอ็น อี เอส นะ แต่ตั้งแต่ Mega Drive ขึ้นไปจนถึง เอส เอ็น อี เอส นี่คือ เอส เอ็น อี เอส นี่เป็น Super Famicom นะ คือกระตุกหมดเลยนะ มันไม่เหมาะเอามาเล่นจริงจัง ถ้าถ้าจะเล่นจริงจังเอาตัวนี้ดีกว่า RetroPie น่าจะดีกว่า เดี๋ยวผมว่าผมจะดีไซน์ใหม่อีกตัวหนึ่ง RetroPie ว่าจะทำแนวนอน เอาเอาตัวนี้มาลื้อแล้วทำเป็นตัวแนวนอนกำลังคิดอยู่ว่าจะทำดีไหม เพราะว่ามันเสียพลังงานพอควร นี่อันนี้ อ่ะ เสร็จละแฟลชเสร็จแล้วนี่ไง ก็กลับไประบบเดิม ที่เล่นไว้อยู่ ซึ่งก็เล่นได้ไม่กี่ emulator นะ จริงๆมันน่าจะทำให้มันเล่นได้ครบหมดตั้งแต่ต้นนะฮะ ถ้าจะแฟดคืนก็ จึงเปิดแล้วก็แฟดคืนได้เลย อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เอามาโชว์ให้ดูนะครับ ว่ามีการอัปเกรดมีความคืบหน้า ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ของตัวไอตัว Retro-Go ตัวนี้ไว้ให้นะ ซึ่งถ้าใครเรียกว่าอะไร ใครแฟดตัว เอ็ม พี สาม ไปแล้วเนี่ย อาจจะต้อง format flash ใหม่นะ ใช้ tool ของเขาแล้วก็ erase ไอตัวเฟิร์มแวร์ทั้งหมดทิ้งก่อน จากนั้นเอ่อไม่ต้องใส่ตัว base นะฮะ แล้วก็แฟดใหม่ไปเลย แต่ถ้าใครเอาตัวของโรงงานมา มาแค่เปลี่ยนในตัวเฟิร์มแวร์ตรงนี้เปลี่ยนได้เลยนะฮะ แต่ถ้าใครใครเคยแฟลชไอตัว อี เอส พี ทีหนึ่งแล้วให้มันเล่นในตัว เอ็ม พี สาม ได้ตาม tutorial มันนั่นแหละเอ่อแนะนำว่าให้ erase ตัวเฟิร์มแวร์ทั้งหมดของ อี เอส พี สามสิบสอง ทิ้งให้หมดเลย ไม่งั้นมันจะแฟลชตัวนี้ไม่ได้ มันจะติดขั้นตอนที่ห้า มันจะลบไม่ มันจะไม่ลบเฟิร์มแวร์ออกนะ คืออันเนี้ยมันจะ writing สอง writing สาม writing สี่ แล้วพอถึงห้าปุ๊บมันจะไม่ erase เพราะว่าเหมือน partition มันผิด เอ่อไอตัว format มันไซส์มันไม่ตรง ก็อาจจะต้องตั้ง config ใหม่ดีๆฮะ ถึงจะแฟลชได้เนาะ แต่ถ้าเป็นเครื่องโรงงานอยู่แล้วคือแฟลชได้เลยฮะ ไม่ไม่น่าติดอะไรเนาะ แต่ถ้าไปทำตาม tutorial เพื่อใส่ตัวเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม มันนี่จะมีปัญหานะฮะ อืม อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน ไว้เดี๋ยวถ้ามันมีอะไรคืบหน้าแบบก้าวกระโดดอย่างของวันนี้ คือมันมีเฟิร์มแวร์ใหม่เนี่ย ผมก็เลยมาโชว์ให้ดูนะฮะ ถ้ามันมีอะไรที่มันดูเป็นการก้าวกระโดดแล้ว เดี๋ยวผมค่อยเอามาโชว์ให้ดูอีกทีก็แล้วกันนะ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนก็แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย